สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูของรักนะครับ หรือ Unique Item ของซึรุกินะครับ มาเริ่มดูกันเลย ของรักอันนี้นะครับ ใน tier หนึ่งนะ มาถึงก็เพิ่มความเร็วโจมตีขึ้นแล้ว พันห้าร้อย หน่วยเลยนะครับ คือไม่ไม่ได้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาเป็นหน่วยซึ่งเยอะนะ ก็ต่อมาถ้าอัพขึ้นเป็น tier สองนะครับ จะเพิ่มความสามารถให้กับ skill พื้นฐาน ทำให้เมื่อจมเมื่อจัดการศัตรูเดิมที่ heal ให้ตัวเองอย่างเดียวเนี่ย จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้นด้วยเป็นระยะเวลาสิบเอ่อยี่สิบ วินาทีนะครับ cooldown สิบ วินาที โดยที่ความเร็วนะครับ ถ้าอัพ skill นี้นะขึ้นเป็นถึงเลเวลสิบแล้วนะครับ จะทำให้เพิ่มความเร็วสูงสุดที่ สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือสูงขึ้นไปอีกเยอะเลยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จะทำให้ตัวละครนี้เนี่ย เดิมถ้าใครใช้ซึรุกิจะรู้ว่านางช้ามากๆนะครับ แต่พอของรักมานี่คือค่อนข้างจะเปลี่ยนเกมเลยนะ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นสูงมากๆนะครับ แต่ก็ยังไม่มี เขาเรียกว่ายังไม่ได้แบบเป็นถึงขั้นเห็นคนเอาไปใช้เป็น meta นะ เพราะตอนนี้ตัวละครโจมตีเหลืองแรงๆมันก็มันก็เยอะหลายตัวแล้วนะครับ ก็เลยยังแบบครึ่งๆกลางๆว่าเออเราน่าจะอัพไหมแต่ส่วนตัวผมเห็นว่าเออไหนๆก็ความสัมพันธ์ ยี่สิบห้า แล้วผมก็เลยทำเอาไว้นะครับ นี้มาดูที่การปลดล็อกนะ การปลดล็อกจะเป็นตามนี้เลยนะครับ จะใช้หนังสือที่มันเป็นรูปเหมือนหนังสือเนี่ยสี่เล่มนะครับ แล้วก็วัตถุดิบตามนี้เลยนะแล้วก็แน่นอนนะครับ ค่าความสัมพันธ์ต้อง ยี่สิบห้า อันนี้คืออัพขึ้นเป็น tier สองนะปรากฏถ้าเป็น tier หนึ่งจะได้ทันทีนะครับ มันจะใช้ requirement ใช้ค่าน้อยกว่านี้ก็คือแค่ความสัมพันธ์ ยี่สิบ ก็ก็ปลดล็อกได้แล้วนะ โอเค ก็เอามาให้ชมกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ